กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแล้วครับเด้อสวัสดี FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ครับผม สวัสดีครับผม แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆเฮาทั้งฝรั่งเศสหรือว่าปารีสด้วยนะครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิมา พอดีมันเป็นฤดูฝนครับผม ได้ สิมาไล่ยุงครับผม ไล่ยุงอยู่เถียงนี่แหละครับ อยู่เถียงนาเฮาครับผม นี่ ทางเขาเถียงนี่ได้ครับ พอดีมันเป็นหน้าฝนเนาะครับเนาะหน้าฝนยุงกับสีชุบแน่กับสีลายแน่ เดี๋ยว อุปกรณ์เฮากับว่ามีหยังหลายครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องแล้วสิให้พี่น้อง FC เฮา เบิ่งนำกันครับ หลง อุ๋ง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  ไม่ทำอะไรเลยกินแล้วก็นอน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  กินแล้วก็นอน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 อุ๋ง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  อุ๋ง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 ก่อนอุ๋งก่อนอุ๋ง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  อุ๋ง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 เอาเฮ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ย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 อุ๋ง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  เอ้าตายแล้ว นี่ครับอุปกรณ์เฮา แล้วก็ซิมีนี่ครับ ลบไปก่อนดิหลง เดี๋ยวจะทำให้พี่ FC ดูก่อน พี่น้องดูก่อนไปเลย ลบไปก่อนเร็วไปหุ่นก่อน เร็ว เอาหนึ่งไปหุ่นก่อนลุกคืน ลุกเร็วๆโอ้คือบอกยากเลยว่าโอ้ นอนนี่ก่อน นอนตรงนั้นก่อนได้หามานะ อุปกรณ์กับมีนี่ครับ ถัง แล้วก็มีน้ำมันครับผม น้ำมัน อันนี้เป็นโซล่าแล้วครับเด้อ โซล่าครับผม นี่ก็สิเป็นเครื่อง ครับ แล้วก็จะมีน้ำยา นี่ครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ้ง พี่น้องครับเบิ้งครับนี่คือ ตามมือผมแล้วครับเด้อ อันนี้เขาสีเขียนไว้บอกไว้ครับมีพวก แมลงครับยุง นี่ครับเบิ้งเลยครับ มียุงมีแมลงแล้วก็มีแมงสาบครับนี่ครับ นี่ครับมันสิเป็นน้ำยาครับผม มี พอตายเบิดครับพวกนี้ มันสิมียุงมีแมลงวันมีแมงสาบแล้วก็มีหินมีไล่มีหยังนี่แหละครับนี่ครับตัวนี้เลย แล้วก็เฮาก็สิใส่ แมวลงไปครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยถือถังน้ำมัน ดูเฉยๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำมันเฮีย อย่าดื้อได้ นี่ครับถัง เฮากะ อันนี้น้ำมันครับผม เบิ่งน้ำมันนะครับเด้อ เฮาก็สิเอา นี่ลงไปเลยครับนี่ครับเปิดฝา ใส่ประมาณสัก บ่ต้องใส่หลายครับ ผมใส่ประมาณ สัก เบิ่งเอาครับเบิ่งกะเอา ต่อน้ำมัน เดี๋ยวก็ปิดไว้ใส่รอบหน้าเลยครับเด้อ ไปเลย นี่ เอากระเทน้ำมันใส่เลยครับกับส่วนผสมแล้ว เขย่าน้อยนึงครับ เทใส่เลยครับ โอ้ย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 หล่นไอ้หลง นี่ครับ เทใส่เบิดเลยครับนี่เบิดเลยเลย เทใส่หมดเลยครับนี่ ประมาณนิดนึง ประมาณนิดนึงครับผมใส่ไปเลย หมด ปิดฝาไว้ครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับเด้อใส่ผสมเรียบร้อยแล้ว เข้ากะสี ตัวนี้ครับ ตัวนี้ใส่ไปเลยครับนี่ โอ๊ยโอ๊ยโทษที ถือหัวหน่อยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใส่ไปเลยครับกระหมุนครับหมุน หมุนให้ตรงเกลียวครับมันมีเกลียวอยู่ นี่นะครับเด้อตรงเกลียว อุ้ย ครับ นี่ พอหมุนตรงเกลียวแล้วก็เฮากะ นี่ครับ ให้มันตึงๆมือครับผม ดึงทบไป อยู่ตรงนี้ก่อน นอนเบิดมือมึงอ่ะ เขาก็ปั๊มเลยครับปั๊ม 1 2 3 4 5เอาตึงมือครับ ตึงๆมือพ่อครับ อันนี้ครับ ก็มาตัวนี้แก๊สครับผม อันนี้สิเป็นแก๊สนะครับเด้อเป็นแก๊สเดี๋ยวผมเสียให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้จะเป็นแก๊สครับ แก๊สกระป๋องครับ กระป๋องตอนนี้มัน65 บาทหรือ70 บาทเลยนะครับ นี่ครับ50 กว่าบาทเลยนะครับ55 60 65ประมาณนี้นะครับ กระป๋องหนึ่งครับ นี่แก๊ส แล้วก็เขาก็มาใส่ตรงนี้ครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกัน นี่เลยครับ ตัวนี้ครับประกอบเรียบร้อยแล้ว นี่ครับมันสิมีเขียวอยู่ครับ เบิ่งนะครับเด้อสิมีเขียวตรงนี้ครับ นี่ครับเขียวนี่ อ้าวลงมา เดี๋ยวรถชนตายห่ามานี่ นี่ครับมันสิมีเขียว เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ นี่ครับตรงนี้ก็สิมีเขียวแล้วครับเด้อ เขียวตรงนี้ครับนี่ ได้ครับเขียว เวลาเราเปิดจุกมันสิมีจุกสีแดงเนาะครับเนาะ สีแดงสีเขียวสีหยังก็แล้วแต่ครับเปิดจุกหมุนจุดออก ก็สิมีเขียวตรงนี้ครับนี่เขียว ตรงนี้ก็สิมีเขียวคือกันครับนี่เขียวตรงนี้เลย นี่ครับ เราก็ใส่ ให้มันตรงเขียวครับตรงนี้เลยครับเบิ่งดีนะครับเด้อนี่ครับเขียวมันตรงกันครับมันสิลงปุ๊บแล้วเราก็หมุนครับหมุน ปุ๊บนี่ครับ แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ปั๊มครับ ปั๊ม ตัวนี้ให้มัน นี่ครับ ผมสิ เฮ็ดให้พี่น้องครับเบิ่ง นี่นะครับเด้อ ผมเบิ่งก่อน โอเคครับ ตรงนี้เราก็สิปั๊ม เดี๋ยวกล้องสิล่นครับ แห้งหมดเลย นี่ครับ กับปั๊มตัวนี้ครับ เอาพอตึงๆมือครับผม โอเคครับ แล้วนี้ครับก็เปิดแก๊สครับเปิดแก๊สตรงนี้ครับ เปิดแก๊สเลยครับ นี่ ลงไปไหนวะ นี่ครับเปิดแก๊สตรงนี้เลยครับ นี่ก็จะยินเสียงดังครับ ครับ เปิดแก๊สได้ครับนี่ครับยินเสียง ครับก็ติดแก๊สเลยครับ นี่ครับติดแก๊สแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ รอไอ้ควันมันออกครับ เดี๋ยวก็สิมีควันออกแล้วครับเด้อ ควันมาแล้วครับ ควันเริ่มมาแล้วครับ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ควันเริ่มมาแล้วครับเริ่มได้แล้ว นี่มาแล้วครับควัน ผมจะกดให้เบิ่งนะครับเด้อ กดตรงนี้ครับตรงนี้เลย ควันเข้ามาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาแมวก่อนครับผมอย่าปิดเครื่องปิดไปก่อนครับแมวออกไปทาง ลง ครับแมวไปทางเดี๋ยวรถสีชนครับแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวแมวก่อนครับ คุณครับ เบิ่งความขี้ดื้อกำลังปีน อยู่ มาแล้วครับ นี่ สิเป็นควันจังซี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ควันก็สิไปจังซี่แหล้วครับ พอดีไปใส่บุครับแมว เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนำกันครับนี่ครับควัน ประมาณนี้ครับ ตัวนี้สิเป็นจุดกดแล้วครับเด้อ กดให้ควันครับผมนี่ครับเวลาเอาที่ใด นี่นะครับ กดตรงนี้ครับผม นะครับ นี่ครับ ไปยังทีนะครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะครับ ผมเสีย เอาไกลๆเลยครับ นี่ ประมาณนี้เนาะครับเนาะสิเห็น นี่ครับ กดตัวเขียวๆครับ กดแล้วก็วางครับกดตัวนี้ครับ ควันก็สิออกครับ ไปเข้าไป ไล่ยุงนำกันครับ อันนี้เฮาคือปล่อยไว้เลยครับปล่อยไว้เลย เป็นควันเลยครับ เป็นควันครับไป เดี๋ยวไปฉีดนำกันครับ นี่ครับ ฉีดบริเวณเถียงนี่นะครับเพราะว่า ยุงหลายครับ ครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะครับนี่ครับ นี่ครับผมได้ตั้งตรงนี้ไว้ ตั้งเครื่องไว้ตรงนี้ครับ สิไล่ยุงไปครับ อุดยุง เดี๋ยวผมสิ ตั้งกล้องตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสิไป ฉีดครับ ฉีดไล่ยุง มันก็ค่ำแล้วครับตอนนี้ กะสีประมาณนี้ครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เขาไปฉีดข้างในครับ ควันก็ยังเหลืออยู่ครับ พอดีเขาก็ปิดแก๊สเขาก็ปิดธรรมดาครับ ตรงนี้ ปิดปุ่มนี่ครับ ปิด หมุนไปฝั่งนี่ครับฝั่งซ้าย ปิด คือว่าเขาเลิกงานบ่ใส่งานแล้วครับ แล้วก็เขาก็ต้องเอาแก๊สออกแล้วครับเด้อหมุนออกเลยครับ นี่ครับ สิหลุดออกครับ นี่ผมก็ได้ฉีดนี่ครับฉีดบริเวณนี้เลย บริเวณนี้บริเวณนี้ เพราะว่าเขาฉีด อันนี้ครับเขาฉีดเหนือลม ฉีดปุ๊บให้ลมมันพัดไปครับ ถ้าไปฉีดใต้ลมแล้วลมมันสิพัดมาหาเขาครับเขาต้องฉีด เหนือลมครับผมฉีดแล้วลมมันสิพัดไปเลยครับ ลงมานี่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อหลงครับผมชื่อหลงครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ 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 นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็เลยเอามาไว้ทั้งเตียงพี่ครับ กะบ่ยากครับบ่มีอุปกรณ์หยังมากมายมีแค่ นี้ครับมีแค่ กระป๋องแก๊สครับแล้วก็น้ำมัน ต่อเวลาเราฉีดแล้วพ่นแล้วเราจะพาไปจับตรงนี้แล้วครับเริ่มมันร้อนนะครับเด้อหม้องค่อยนี่ครับ มันร้อนปล่อยให้มันเย็นก่อนครับ ก็บ่มีหยังครับมีแค่นี้ครับเติมน้ำยาไปน้ำยาเราก็อยู่พุ่นครับ น้ำยาน้ำมัน แต่ประมาณผมฉีดอยู่ประมาณ 3-4 มื้อครับผมฉีดทีนึงครับผม แล้วก็ไปฉีดหม่องเล้าเป็ด คอกเป็ดกับคอกงัวครับผม3 มื้อครับฉีดทีนึง เพราะว่าช่วงนั้นเป็นหน้าฝนครับยุงหลายแน่ ยุงพวกแมลงวันพวก แมงหลายครับ กะ มีแค่นี้ครับบ่มีหยังมากมายเลย กะเก็บเราก็เก็บง่ายๆครับ เทน้ำมันกลับคืนใส่ถังไว้ได้ครับนี่ครับ เทน้ำเราก็ใส่ใหม่ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับเด้อ สิ6 โมงแล้ว6 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิไป เดี๋ยวมื้ออื่นนี่แหละครับสิได้ไปฉีดหม่องคอกเป็ดครับมื้อนี้ฉีดเทิงนี่ก่อน มื้ออื่น ฉีดคอกเป็ดคอกงัวครับ สวัสดีครับ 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 จะหลงทางมายังไงไม่รู้เลี้ยงไว้ก่อน ครับตะเวนสิตกดินละ จะได้เป็นหนึ่งเข่ากันครับผมอุ่นเข่า อุ่นข้าวครับผมลงลงลงอุ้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 ง อุ้งอุ้งอุ้ง แล้วก็คลิปนี้กับผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากท่งอินดี้เฮาครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมปอนคลิปหน้าครับ ไปอุ่นข้าวกันครับ ไปอุ่นข้าวไปทอดไข่กันครับ เห็นอะไรเอ่ย เฮ้ย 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 ไอเสือซ่อนเล็บ บ๊ายบายก่อนจะไปแล้วเร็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 วบ๊ายบาย บ๊ายบายเอามือมา เอามือมากูบ่อยเด่นนะมึงดินี่กูให้มึงเอามือมาบ๊ายบายบ๊ายบายครับอุ้ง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  อ้าวตายแล้ว ตายแล้วไหมนะ โอ้ไปแล้วครับผม